โดยก็จบลงไปแล้วสำหรับการแข่งขันบานเตะชายในซีเกมฮอบชิงชนะเลิศ ซึ่งเป็นการพบกันระหว่างทีมชาติไทยพบกับทีมชาติเวียดนามเจ้าภาพ โดยผลก็ปรากฏว่าเป็นทางด้านทีมชาติเวียดนามที่สามารถคว้าแชมป์ไปครอง เอาชนะทีมชาติไทยไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์โดยก่อนจะไปติดตามรับชมนั้นก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเฮานำเด้อหลังจากนั้นเราไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลย โดยสำหรับเกมการแข่งขันบานเตะชายนัดชิงชนะเลิศนี้ได้เป็นการพบกันระหว่างทั้งสองทีมแกร่งแห่งอาเซียน โดยเป็นการพบกันระหว่างทีมชาติไทยพบกับทีมชาติเวียดนาม ซึ่งได้ลงทำการแข่งขันกันที่สนามมีดิงในกรุงฮานอยของเวียดนาม ซึ่งได้แข่งขันกันในเวลา สิบเก้าโมงศูนย์ ของเมื่อวานนี้ ซึ่งว่าเกมนี้เองก็ได้รับความสนใจจากแฟนบอลอย่างหลวงหลาย โดยเฉพาะก็แม่นแฟนบอลเจ้าภาพเวียดนามที่เข้ามาชมมาเชียร์กันอย่างคึกคืนจนเต็มความจุของสนามมีดิงเลยก็ว่าได้ โดยสำหรับเกมนี้เองทางด้านท่านมาโนโพกิ้งโค้ชทีมชาติไทยได้จัดสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงที่ลงสนามในมื้อนี้ประกอบมีกวินธรรมสัจจานันท์ผู้รักษาประตูกองหลังสี่คนประกอบมีอิฟานเดลเลาะ โจนาธานเข็มดี สุนวัฒน์บัวพันธ์ นาคินวิเศษศาสตร์ส่วนว่ากองกลางนั้นแม่นวีรเทพป้อมพันธ์จับคู่กับไซยพิพัฒน์ส่วนว่าเกมบุกทางด้านเทิงประกอบมีเอกนิษฐ์ปัญญาวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญเบนจามินเดวิดและพาทิกกุตับสั้นยืนเป็นหน้าเป้าในเกมนี้ โดยส่วนว่าทางด้านโค้ชปาร์คฮังซอของทีมชาติเวียดนามเองก็มาในชุดเต็มเช่นเดียวกัน สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงประกอบมีผู้รักษาประตูวานต้วนส่วนว่าตำแหน่งอื่นประกอบมีวูเทียนล่อง แองบิน วานดง ตวนไทย เบียนแอง ฮวงดึก คองดิน วงซุ่ง แล้วก็ใช้เงียนเตลินเป็นกองหน้าตัวเป้าในเกมนี้ โดยสำหรับเกมนี้เริ่มเกมมาก็เป็นทางด้านทีมชาติเวียดนามที่มาได้ลุ้นก่อนจากจังหวะนี้ เป็นทางด้านกองหลังทีมชาติไทยที่จ่ายบานพาดไปเข้าทางเวียนเทียนลิน ตัดบานได้แล้วส่งบานมาให้กับเงียนวันตุ้งยิงปั้นออกไปอย่างน่าเสียดาย หลังจากนั้นก็ยังคงเป็นทีมชาติเวียดนามที่ได้บุกอย่างต่อเนื่องและมาได้ลุ้นจากจังหวะวานตวนใต้เปิดบานมาให้กับเงียนเตลินขึ้นมุ่งบานลูกนี้แต่ว่ากวินยังเซฟเอาไว้ได้ โดยเฮ็ดให้จบครึ่งเวลาทำอิฐนั้นเสมอกันไป ศูนย์ ประตูต่อศูนย์กลับเข้ามาลิ้นกันต่อในครึ่งเวลาที่สองก็เป็นทางด้านทีมชาติไทยที่ได้โอกาสบุกมาทางปีกซ้ายก่อนเป็นทางด้านอีฟานเดลเลาะเปิดบานมาให้กรวิทย์มุ่งตั้งมาให้กับบอลซิตยิงบานลงๆแต่บานนั้นข้ามคานออกไปอย่างน่าเสียดายโดยหลังจากนั้นก็ยังคงเป็นทางด้านทีมชาติไทยเนาะที่ได้เฮ็ดได้ดีกว่าและได้มาลุ้นจากจังหวะที่นาคินเปิดบานเข้าไปแต่เอกนิษฐ์ปัญญาเข้าซาดบานบ่ถึงบานผ่านหน้าประตูไปอย่างน่าเสียดายต่อมาก็เป็นทางด้านทีมชาติไทยที่ได้บุกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเป็นทางด้านเบนเดวิดลากบานมาทางปีกขวาก่อนจะส่งให้กับกรวิทย์ยิงไปเสาแรกแต่ผู้รักษาประตูเวียดนามยังเซฟเอาไว้ได้หลังจากนั้นทีมชาติเวียดนามมาได้จังหวะสวนกลับเป็นทางด้านเหงียนเพียนลินเปลี่ยนแกนมาให้กับเหงียนตันไต้ที่เติมมาทางฝั่งซ้ายก่อนจะคอดบานไปให้กับเหงียนบันดุงผู้เล่นตัวสำรองที่ลงมาใหม่โดดบงสะบัดบานเข้าสามเหลี่ยมเข้าไปอย่างสวยงามและเฮ็ดให้ประตูนี้เป็นประตูใสให้กับทีมชาติเวียดนามในเกมนี้ส่งผลให้ทีมชาติเวียดนามนั้นคว้าแชมป์ไปครองและป้องกันแชมป์ได้สำเร็จโดยถือว่าจบเกมนั้นก็ถือว่ามีการฉลองแชมป์กันอย่างคึกคืนเนาะสำหรับแฟนบอลทีมชาติเวียดนามถือว่าเกมนี้เองเป็นคู่ชิงที่สมศักดิ์ศรีหลายสำหรับทั้งสองทีมที่เล่นกันได้แบบสูสีแอดเองก็ขอแสดงความยินดีนำทีมชาติเวียดนามเนาะที่สามารถคว้าแชมป์ไปครองได้สำเร็จและก็ขอแสดงความเสียใจกับทีมชาติไทยเนาะที่ไปได้บ่ถึงฝั่งฝันในทัวร์นาเมนต์นี้นี่แหละเนาะเกมกีฬามีแพ้มีชนะขอให้ลุกขึ้นสู้ก้าวต่อไปแล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้า